วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ
จะเปิดทุเรียน
ตรงไหนทำมาจากเปลือกทุเรียนฮะ
ตรงพื้นนะครับ
ตรงพื้นนี่เหรอ
ใช่ครับ ราคาเดียวเลย
อ่าราคาเลยไม่ว่าจะไซส์ไหนแบบไหน
ใช่ครับ
มาทดลองบูธต่อไปนะครับ เป็นกลุ่มชุมชนผลิตกระบอกหมูเนี่ยทีเด็ดมากเลยนะครับ แล้วก็มีบริการ
ปี
ยังเด็กอยู่เหมือนยังเด็กอยู่เลยทีเดียวนะครับเพราะเราตัวเล็กด้วยนะและสาวศรีสะเกษ
ปีสามค่ะตอนนี้ซิ่วมาก็เรียนปีสองค่ะยี่สิบปี
คือ
มหาวิทยาลัยแล้วเหรอ
ใช่
จริงๆเนี่ยผมผมผมคิดว่ามาตราที่
เออ เออ เอออันนี้เขาเอาโชว์เอาอันนี้ถือหน่อยมาเอามาถือโชว์หน่อยมา
มีความสำคัญในขณะนี้นะครับที่ควรจะเปิดทางให้แก้ได้ก็คือมาตราสองห้าหก
นะ ตัวเองมาด้วยก็ได้ทำ
นะครับเนื่องจาก
อ่า
มาตรา สองห้าหก เนี่ยนะครับเป็นมาตราที่
โอเค
จะบอกว่า
ยินดีด้วยนะคะ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องใช้
แชร์
เสียงของสสและเสียงของสวจำนวนเท่าใดนะครับ
แชร์
ดังนั้นเนี่ยการแก้มาตรานี้ได้เนี่ยเท่ากับ
โอเคค่ะ
โอเค
เป็น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กุญแจดอกแรก
ใครอยากได้แบบนี้มาเลย
นะครับสู่การแก้รัฐธรรมนูญ
เออ
หนึ่งร้อยบาทนะคะเล่นเกมแล้วก็ไม่มีฟาวแน่นอนนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ใน ทุกๆมาตรา นะครับ และผมก็คิดว่า จริงๆเนี่ยเราควรจะมา
นี่ซื้อไปขายซื้อไปกินเอง
วันนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสเราควรจะหันกลับมาโฟกัสที่
โอ้โหทั้งครอบครัวเลยนะ
มาตรา สองห้าหก นะครับ เพราะว่า
ทั้งครอบครัวเลยตอนแรกผมจะบอกเธอกินคนเดียวนะครับเพราะเกรงใจ
มาตราต่างๆที่เรามีความไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
จะสามารถถูกแก้ไขและถูกเติมเต็มได้เนี่ยต้องเริ่มจากสองห้าหกก่อนครับ
เอามีโปรโมชั่นอะไรบ้างตัวเอง เมื่อกี้ยังฟังไม่จบเลยคุณไปลุ้นแม่เล่นมีอะไรบ้างอันนี้ใช่ไหม
เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของไอ้ไอ้
ต้มยำกุ้ง extreme
เยาวชนนักเรียนนักศึกษาในขณะนี้รู้สึกอย่างไรครับ
อันนี้เป็นรสชาติใหม่ปะ
ไม่ใหม่
อืม
นะ
แต่ว่าเพิ่มความเข้ม
ผมผมคิดว่าเป็น
โอ
ข้นขึ้นมา
สิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ของของนักเรียนนักศึกษา
้นะครับผมชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะฮะรสต้มยำกุ้ง extreme
ที่เขาจะแสดงออกนะครับ
ใช่แล้ว
เร่งความเข้มข้นเพิ่มเข้ามา
ส่วน ส่วน
ใช่
จี๊ด
ภาครัฐ
แล้ว
จ๊าดนะครับผมนะฮะ
เนี่ยก็มีหน้าที่ที่ที่ควรจะต้องรับฟังเขาด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะต้อง
โอ้โห ปกติผมกินแต่สีเงินไง
จะต้อง
อ๋อ
ซองเงินนะฮะ
ฝากน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยก็คือว่า
พี่ต้องลองอันนี้บ้าง
เป็นนะและมีชีสด้วยอันนี้อ่ะ
ในการใช้สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พึงกระทำได้นะครับ
ใช่ สำหรับใครที่ชอบทานเอ่อ
แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของข้อกฎหมาย
คาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาผมชอบทาน
นะครับเพราะเมื่อไรก็ตามที่
อ่า
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
เราละเมิดบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยก็เท่ากับว่า
ใช่ค่ะตัวนี้จะไม่เผ็ดนะคะเด็กทานได
การ์ดของผู้
้
อันนี้เป็น spicy cheese
ชุมนุมเนี่ยตกลงไปละ นะครับมันก็อาจจะ
ใช่แล้ว
อ่า
นำสู่
ตะกี้ลืมบอก
นะฮะ
การที่
ไปสำหรับใครที่หิวนะคะเรามีบริการเติมน้ำร้อนให้ฟรีด้วยถ้วย
จะถูกดำเนินสู่กระบวนการทางกฎหมายได้ครับ
หมายความว่า
ละสิบบาท
หมาย